รีวิวด่วนรถเข้าใหม่รถตู้หน้ายาวฟรีดาวน์น้องเฟิร์นจัดมาให้แล้วอีกหนึ่งคันค่ะ กับ Toyota Commuter 2.8 GL คันนี้ปี 2020 ค่ะ ค่างวดเป็นแค่ 18,000 บาทตลอดสัญญาค่ะ ได้โฉมหน้า All New ให้แบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับดวงไฟฮาโลเจนใส ๆ ไม่มีคราบเหลืองเลยค่ะ ไฟตัดหมอกน้องเฟิร์นมีมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ ในส่วนของยางนะคะ เดี๋ยวน้องเฟิร์นเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ ได้ล้อแม็กแต่งมาให้ด้วยนะคะคันนี้มาพร้อมกับภายในนะคะ ได้เบาะหนัง VIP 3 แถวสภาพสวยๆ ไม่ยับไม่ขาดเลยค่ะคุณพี่ เพดานสะอาดใสไร้รอยเจิมเลยนะคะ คอนโซลกลางนะคะเจ้าของเดิมทำมาให้แล้วค่ะ รับประกันโครงสร้างรถนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำค่ะ ด้านหลังมีกล้องมองหลังให้ด้วยเรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้สภาพก่อนล้างก่อนทำความสะอาดเลยนะคะเดี๋ยวน้องเฟิร์นเอามาล้างทำสปาให้ใหม่นะคะ ทั้งคันเลย มาพร้อมกับเบาะหนังคู่หน้าสภาพสวยๆ ไม่ยับเลยคุณพี่นะเกียร์ manual 6 speed เอาละค่ะ ใครอยากได้ Toyota Commuter 2.8 GL คันนี้นะคะ ปี 2020 สามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะพี่ ค่างวดเพียงแค่ 18,000 บาทตลอดสัญญาค่ะ สนใจแล้วโทรได้เลย 0834302688 คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวย